สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเจอคุยย้ยหลายรอบเลยนะคะรอบนี้เป็นรอบที่3นะคะคุยมาสรุปแล้วกันนะคะมหาวิทยาลัยวินเซนต์โพลยูนิเวอร์ซิตี้นะคะ <aha. S 1> ก็วันนี้นะคะเพิ่งไลฟ์สดนะคะกับคุณโมนิก้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเมืองชิลๆน่าร uh well> ักน่ารักขี่จักรยานได้ในเมืองนะคะน้องนึกถึงเมือง Cambridge Oxford แล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักเมืองนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขอแชร์สกรีนนิดนึงแล้วกันนะคะเราจะได้มารู้จักนะคะเมืองเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะเมืองรูปินห่างจากวอสซ์ไปประมาณ4ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะเมืองเป็นเมือง ผลไม่ได้พลุกพล่านมากนะคะถ้าเกิดดูเนี้ยนะคะก็จะมีเด็กนักเรียนต่างชาติค่อนข้างเยอะในเมืองนี้เพราะว่าเป็นเมืองการศึกษาถ้าเกิดดูนะคะก็ถ้าเกิดดูแผนที่นะคะตัวสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นเมืองลูรินนะคะเป็นเมืองน่ารักน่ารักมากๆเลย จริงแล้วโปรแลนด์เนี่ยนะคะสถาปตัตยกรรมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับในยุโรปหลายๆประเทศนะคะแต่ว่าในส่วนของโปรแลนด์เนี่ยนะคะจะถูกยึดครองโดยประเทศเยอรมันนะคะคนสมัยก่อนเยอรมันมาบอมประเทศนี้นะคะ คือเมืองรูปรินเองเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วกันนะคะแบบไปไหนมาไหนน้องสามารถที่จะแบบขี่จักรยานหรือว่าแบบธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนี้แบบเป็นทะเลสาบแล้วกันนะคะในเมืองรูปรินนะคะ ที่เดียวเลยนะคะคือมันมีทุกอย่างลงตัวแล้วกันดูราบเรียมล้วในประเทศโปแลนด์นะคะถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแม่น้ำวิสุลาด้วยนะคะในเมืองเมืองนี้ถ้าเกิดดูวอร์ซอก็จะมีแม่น้ำวิสุลาอะคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพยาบ้านเราแล้วกันนะคะก็มีแบบตัดผ่านด้วยนะคะ ที่นู่นเนี่ยวิสุลาจะเป็นแม่น้ําสายหลักหนึ่งในแม่น้ําสายหลักในประเทศโปแลนด์นะคะขอช่อว่าวิสุลาแต่ว่าเหมาะสําหรับการศึกษานะคะแล้วก็คนไม่ได้แบบเยอะเหมือนในกรุงวอร์ซอนะคะมันก็จะแอบธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วกันนะคะคุยก็จะให้น้องดูคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับเมืองลุปรินนะคะทีนี้เรากลับมากันนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยเพราะอะไรรู้ไหมคุยเนี้ยถ้าเกิดน้องไปเรียนมันไม่ใช่แค่เรียนไงมันจะต้องอยู่กับเมืองเมืองนั้นอะไรเงี้ยนะคะเราต้องรู้ก่อนค่ะสมัยคุย้ยไปนะคะสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะคุยไม่ทราบเมืองแบบประมาณว่าข้อมูลไม่ได้เยอะมากเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะ คือคุยเนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยรู้จักเมืองเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยน้องจะต้องไปอยู่เมืองรูบรินแล้วเมืองรูบรินเป็นอย่างไรอยากจะให้แบบน้องๆรู้เกี่ยวกับบรรยากาศรอบๆเกาะในเมืองนี้เป็นอย่างไรหรือว่าตึกรามบ้านช่องการคมนาคมขนส่งเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักในตัวมหาวิทยาลัยกันนะคะ เออมหาวิทยาลัยวินเซนต์ o พลยูนิวสตีนะคะก่อตั้งในปีนะคะ2,000ตอนนี้นะคะนักเรียนนะคะทั้งหมด4,000คนในมหาวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นขนาดใหญ่แล้วกันนะคะก็แอบขนาดกลางแล้วกันนะคะก็ประมาณ4,000คนนะคะมีทั้งหมด9กหลักสูตรนะคะซึ่งรับเด็กอินเตอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของ n n l l s s โปรแกรมเนี่ยนะคะนักศึกษาที่จบไปมีประมาณ9,000 ก็พูดง่ายว่าตกประมาณสามหมื่นกว่าบาทต่อเทอมนะคะแล้วก็ค่าของชีพนะคะเหมือนบ้านเราเลยนะคะไม่แพงค่าหอเนี้ยตกประมาณ3,000กว่าบาทต่อเดือนนะคะนี้ประมาณเริ่มต้นนะคะก็คือ1นึร้อยยูโรต่อเดือนนะคะคณะต่างๆเนี้ยมีตั้งแต่ b a c h e l o r of hospitality เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะหรือว่าจะเป็นปริญญา ปริญญาตรีเกี่ยวกับการการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะเขาชื่อว่า Bachelor of International Business Management นะคะหรือว่าจะเป็นปริญญาตรีเกี่ยวกับทางพยาบาลนะคะเรียนแค่3ปีนะคะบ้านเราเรียนเท่าไหร่อะเรียนตั้งหลายปีมากกว่านี้นะจ๊ะก็มีฝึกงาน1,200ชั่วโมงใช่ไหมคะฝึกงานแล้วก็สามารถฝึกงานในประเทศโปลแลนด์ก็ได้หรือว่าจะฝึกในประเทศในกลุ่ม EU ก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะมันก็จะมีคณะไซโค ก็ปรติเนี่ยนะคะพี่ประเทศโปแลนด์เรียนแค่3ปีนะคะแต่ว่าที่บ้านเราเรียน4ปีถูกไหมพวกอักษรศาสตร์เอกอังกฤษอะไรเงี้ยหรืว่ามนุษยศาสตร์เอกอังกฤษก็เรียน4ปีถูกไหมนอกจากนี้จะมีปริญญาตรีเกี่ยวกับบิวตี้ไซเอนส์นะคะ3ปีนะคะอันนี้ก็จะเป็นคณะที่นะคะน้องๆเนี่ย เขาต้องการคนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วใบเซอร์ที่จบนะคะจากโปลแลนด์สามารถใช้ได้หมดเลยในกลุ่มประเทศ EU ทั้งหมด26ประเทศนะคะทำให้น้องสามารถที่จะทำงานในประเทศต่างๆในกลุ่ม EU ได้นอกจากนี้นะคะน้องจบปริญญาตรีแล้วน้องได้วีซ่าทำงานนะคะที่ประเทศโปลแลนด์และถ้าเกิดทำงานดีสามารถที่จะ ะะไปทํางานในยุโรปประเทศต่างๆได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใบนี้สามารถสมัครงานไปในยุโรปนะคะ26ประเทศเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม EU ทั้งหมดนะคะแล้วที่ทางมหาวิทยาลัยถ้าเกิดดูรฟ์สุดยุยนะคะถามว่าโรงเรียนค่อนข้างมหาวิทยาลัยค่อนข้างน่าเรียนนะคะและนอกจากนี้เนี่ยยังมี็อบแฟร์หรือว่าจะเป็นนะคะน้องเรียนไปนะคะเรียนได้ดีสามารถมีทุนถึงร้อเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็อย่างเมือง ทัสบายกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะน้องขี่จักรยานได้ในเมืองนึกถึง c คมบริดจ์นะคะเคมบริดจ์หรือว่าออกฟอรก็จะขี่จักรยานถูกไหมเมืองนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ที่พักไม่แพงนะคะ ตกค่าที่พักประมาณ3,000กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองเริ่มต้นนะคะค่ารถค่าแบบ transportation ไม่แพงจริงๆแล้วที่โปลแลนด์เนี่ย transportation หรือค่าของชีพคล้ายคล้บ้านเราแล้วกันนะคะเขาก็จะมี student card ราคาสามารถที่จะเดินทางแบบเดือนนึ่งก็แบบ300อะไรเงี้ยนะคะก็แบบมีการแล้วก็ขึ้นรถบสัสหรือว่า transportation ที่นู่นได้ราคาไม่แพงนะคะอันนี้คุณก็จะมาสรุปง่ายๆของ Vincent Po u ล University นะคะเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ คือพูดง่ายว่าถ้าเกิดน้องต้องการชีวิตชิวๆนะคะเราก็คือเมืองนี้ก็เหมาะสําหรับการศึกษาที่มาไม่ทันนะคะของที่ไลฟ์สดที่คยุยเนี่ยทำกับเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้มีมีปัญหาเล็กน้อยนะคะเรื่องเสียงคุยก็ทำไลฟ์สดนะคะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเสียงจากทางนู้น เบาไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะคุณยี้ก็ทําสรุปให้เป็นไลฟ์สดนะคะจากเมืองไทยนี้เลยนะจ๊ะยังไงนะคะถ้าเกิดสนใจเรียนนะคะสามารถกรอกไปสมัครนะคะได้ที่ลิงก์ที่คุณยิ้มแปะไว้ให้แล้วก็ส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีซูเมนะคะที่อ e ีเมลข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะก็กุศลดูแลสุขภาพนะคะช่วงโควิดนะคะดูแลสุขภาพนะคะออกกําลังกายด้วยนะคะคุณยี้ก็เดี๋ยวก็จะไปออกกําลังกายละแล้วก็จะไปกินข้าวนะคะดูแลสุขภาพคลิกลายนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจในทีมแพทย์นะคะหรือว่า,นะเ,าเป็นคุณพยาบาลต่างๆแล้วก็กลุ่มอสมนะคะแล้วก็ทุกคนในโลกนี้นะคะที่ช่วยเหลือกันนะคะในช่วงโควิดนะคะโควิด19ในช่วงนี้นะคะก็แบบเป็นกําลังใจให้ทุกคนแล้วกันเราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปกันทั้งโลกแล้วกันนะคะก็คุยิก็ฝากเพจนี้นะคะทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนะคะทุนดีๆนะคะก็ติดตาม ที่เพจนี้หรือว่าเรียนที่มันราคาไม่แพงนะแอบกระซิบราคาไม่แพงนะคะมีที่ไหนในโลกก็ติดตามเพจคยุยได้นะคะทุนเรียนฟรีเออทุนเรียนฟรีนะคะก็เร่มานะคะก็ยังไงก็ไม่บายช่วงนี้อาจจะแบบตอบช้านิดนึงก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วเดนะ็กนักเรียนค่อนข้างแบบเยอะมากนะคะเริ่มตอบไม่ทันแล้วช่วงนี้นะคะเริ่มจะคือในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยจะเปิด บินกระกาดาทําให้แบบตอนนี้นะคะเด็กนักเรียนกลับมาติดต่อเราค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เริ่มตอบไม่ทันกลับไปสถานการณ์มาไขค,ความรับไอบีในโลกนี้ที่ไหนราคาไม่แพงบ้างนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้านะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ